โบว์ เบญจวรรณ กว่ารักก๊อตจิรายุ จะลงตัวต้องใช้ธรรมะเข้าช่วยชีวิตรัก เป็นอีกคู่รักที่หวานสุดๆ สำหรับก๊อตจิรายุและโบว์ เบญจวรรณ ที่ตอนนี้ทั้งคู่คบหาดูใจกันมา แปด ปีแล้ว งานนี้เมื่อสาวโบมาในรายการแฉงานนี้เลยถูกมดดำคชาภาถามถึงเรื่องความรักกับหนุ่มก๊อตเจ้าของตำแหน่งสามีแห่งชาติอีกคนของวงการบันเทิง ซึ่งสาวโบก็เปิดใจเล่าให้ฟังถึงเส้นทางความรักกับหนุ่มก๊อตกว่าจะหวานหยดมดกดเหมือนในวันนี้ได้ก็ต้องปรับตัวเข้าหากันนาน ห้า ปีว่าก๊อตเป็นฝ่ายเข้ามาหาก่อน เขาให้รุ่นน้องมาขอเบอร์ขอถ่ายรูปแต่เราไม่ให้ถ้าอยากรู้จักต้องมาเอง พอได้ร่วมงานกันก็มีโอกาสได้คุยกัน ไปออกกำลังกายใช้เวลา เจ็ดถึงแปด เดือนกว่าจะคบกัน มดดำถามตรงๆทำไมผู้ชายถึงติดขนาดนั้น งานนี้โบว์ เบญจวรรณตอบว่า เดี๋ยวนี้เขาก็น่ารักขึ้นและโบดูแลตัวเองให้ดี ถ้าเราพอใจคนที่อยู่กับเราก็พอใจ และมดดำก็ถามต่อว่า แปด ปีความหวานยังอยู่เคยทะเลาะกันบ้างไหม โบเลยเล่าให้ฟังต่อว่า ห้า ปีแรกขึ้นขึ้นลงลง ใช้เวลาปรับตัวเข้าหากันนานมาก เพราะเขามีโลกส่วนตัวสูง และโบก็เป็นอย่างนั้นเมื่อเขาไม่เปลี่ยนแล้วทำไมเราต้องเปลี่ยน ปะทะกันตลอดเขาเป็นไฟโบก็เป็นน้ำมัน ต่างคนต่างมีอีโก้จนเริ่มนั่งสมาธิและเป็นจุดเปลี่ยน มีสติมากขึ้นเอาธรรมะมาอยู่ในชีวิตคู่ ต่างคนต่างยอมรับในสิ่งที่อีกฝ่ายเป็น ตอนนี้มีแค่งอแงให้พอน่ารัก ส่วนเหตุการณ์ที่พิสูจน์ความรักก็คือเมื่อปีที่แล้ว แม่โบต้องเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดกระทันหัน แม่ตับอ่อนอักเสบ แต่สักพักเจอว่ามันลามหมอก็บอกให้ทำใจ แม่อยู่โรงพยาบาลห้าเดือน และโบก็อยู่ดูแลแม่ เขาก็ support โบมากใจเย็นกับโบมาก โทรมาหาแวะมาหาและเขาก็ดูแลตัวเองเพราะตอนนั้นโควิดระบาด ตอนนั้นโบต้องยิ้มแย้มห้ามเศร้าเพราะแม่จะรับรู้ได้ จากนั้นมดดำถามต่อว่าการมีแฟนเด็กกว่าเคยโดนอะไรแปลกๆไหม งานนี้โบว์ เบญจวรรณเล่าให้ฟังว่า เคยอ่านเจอคอมเมนต์ที่บอกว่า อายุเยอะกว่าไม่เหมาะเลยมีมาคอมเมนต์แซะ ขอขอบคุณทุกท่าน ที่รับชมช่องข่าวสดไหมทันใจ ของพวกเราและอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ